เอาอาหารดิบมาให้ dima ได้ ผมอาจจะจำไม่ได้
Hi, Dima.
ไม่ใช่บั๊กเกมหรอก
I'm back with a little snacky snack.
มั้ง เอาไปนี่ของว่างแสนอร่อย เดี๋ยวล่ะสลบ
A Chef Spidey masterpiece.
ผลงานชิ้นโบแดงของเชฟสไปดี้
Guess Kraven's too cool for his own party.
เป็นจริงเกินไป
Should look around in case he left the lizard serum somewhere in here.
ลองดูรอบเผื่อมีเซ รุ่มลิซาร์ดที่ไหนสักแห่ง
So Kraven has a pet tiger.
เคเว่นเลี้ยงเสือนี้ งั้นเหรอ
That tracks.
รอยนั่น ก็คือเหมือนไม่ได้หลับสนิทปะสลึมสลือ
Oh, you're not so scary, are you?
แกไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหม ได้กว่า
Oh, you're pretty cute when you're not trying to eat me.
อ๋อก็ น่ารักดีนะตอนที่ ไม่ได้พยายามจะกินฉันนะ <laughs> อีกไหมอีกไหม
Don't wake up. Don't wake up.
อย่าตื่นนะอย่าตื่นนะ <laughs> เสือแบบอะไรนักหนาเนี่ย
Who's a good Dima?
โยกปวดคอไปแล้วเนี่ยเด็กดีนะดีมากไหนดูสิ มากดเรื่อยๆหมดประโยชน์แล้วไม่หมดประโยคแล้วโอเคไหนอีกรอบดิโอเคหมดคำพูดแล้วน่าจะไม่มีคำพูดแล้วทุกคนไปต่อดีกว่า